วูดดี้เล่าคำพูดไมค์หลังปุ๊กลุ๊กลดสถานะเหลือแค่เพื่อน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคู่ที่ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์สำหรับคู่ของปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์และไมค์ภัทรเดช เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันที่คอยดูแลกันและกัน แต่การกระทำหลายอย่าง คนอื่นก็มองว่าเป็นแฟนกันไปแล้ว คอยดูแลกันตลอด ไม่ว่าอีกฝ่ายเจอปัญหาอะไร ซึ่งล่าสุดปุ๊กลุ๊กมีโอกาสไปออกรายการ Woody Show ซึ่งได้เปิดใจครั้งแรกกับมรสุมชีวิต พร้อมเผยถึงสถานะกับหนุ่มไมค์ โดยวูดดี้ได้นำเอาคำสัมภาษณ์ของปุ๊กลุ๊กและไมค์มาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยมีการระบุข้อความเอาไว้ วูดดี้ยอมรับตกใจมาก เมื่อปุ๊กลุ๊กบอกว่าได้ขอลดสถานะความสัมพันธ์กับไมค์เป็นแค่เพื่อนแล้ว ซึ่งปุ๊กลุ๊กได้บอกเอาไว้ มันเป็นความผิดเราเอง เรารู้สึกว่าเราไม่เหมือนเดิมตั้งแต่คุณแม่ล้ม ทั้งการใช้ชีวิต และสภาวะอารมณ์ ก็เลยคิดว่าถอยดีไหม เป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจกันไปตลอด โดยที่ไม่ต้องพยายาม มันไม่แฟร์กับเขาที่เขายิ้มไม่ได้ เพราะเราไม่สามารถยิ้มได้ เขาควรจะมีความสุขแบบที่เขาควรจะเป็น ซึ่งไมค์บอก เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมาก คิดเผื่อคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ เป็นกำลังใจให้เสมอนะ เธอมีอะไรเล่าให้เราฟังได้เหมือนเดิม มีอะไรให้ช่วยบอกได้เลย เราโคตรยินดีเลย สู้ๆนะ อยู่ตรงนี้แหละ just call me ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับสาวปุ๊กลุ๊ก ที่ต้องเจอกับปัญหาต่างๆมากมายในชีวิต เชื่อว่าในอนาคตทุกอย่างมันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ เพราะได้กำลังใจดีๆ จากคนรอบข้างเสมอ นั่นเองล่ะค่ะ